สามสิบสอง หารด้วยแปด เวลาเราจะหาคำตอบเราก็ต้องนำตัวหารก็คืออะไรคะ แปด ดูว่า แปด คูณกับจำนวนใดจะเท่ากับ สามสิบสอง แปด คูณกับอะไรจะเท่ากับ สามสิบสอง คะ แปด คูณ สี่ ค่ะ แปด คูณ สี่ เท่ากับ สามสิบสอง ดังนั้น สามสิบสอง หาร แปด เท่ากับ สี่ จำนวนใด หารด้วย เจ็ด เท่ากับ เก้า ต้องการหาตัวตั้ง ถ้าต้องการหาตัวตั้งให้นำตัวหารก็คือ เจ็ด มาคูณด้วยผลลัพธ์ก็คือ เก้า ก็จะได้ว่าเนื่องจาก เจ็ด คูณ เก้า เท่ากับเท่าไหร่คะ เจ็ด คูณ เก้า เท่ากับ หกสิบสาม ดังนั้นเราก็จะนำคำตอบที่ได้ก็คือ หกสิบสาม หาร เจ็ด เท่ากับ เก้า จำนวนใดหารด้วย ห้า เท่ากับ เจ็ด เราก็จะนำตัวหารก็คือ ห้า มาคูณ เจ็ด ค่ะ ก็จะได้ว่า เนื่องจาก ห้า คูณ เจ็ด เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ สามสิบห้า ดังนั้นเราก็จะนำคำตอบที่ได้ก็คือ สามสิบห้า หาร ห้า เท่ากับ เจ็ด สี่สิบแปด หารด้วยจำนวนใดเท่ากับ หก นะคะ ต้องการหาตัวหาร เราก็จะนำคำตอบค่ะ หก คูณกับจำนวนใดจะเท่ากับ สี่สิบแปด หก คูณกับจำนวนใดจะเท่ากับ สี่สิบแปด ก็คือ หก คูณด้วย แปด เท่ากับ สี่สิบแปด ดังนั้น สี่สิบแปด หาร แปด เท่ากับ หก ยี่สิบเจ็ด หารด้วยจำนวนใดเท่ากับเก้านะคะ ต้องการหาตัวหารเราก็จะดูว่าเนื่องจาก เก้า คูณจำนวนใดแล้วจะเท่ากับ ยี่สิบเจ็ด เก้า คูณด้วย สาม นะคะ เก้า คูณ สาม เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด ดังนั้น ยี่สิบเจ็ด หาร สาม เท่ากับ เก้า ต้องเขียนว่า เก้า คูณ สาม นะคะ เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด ดังนั้น ยี่สิบเจ็ด หาร สาม เท่ากับ เก้าจำนวนใดหารด้วย แปด เท่ากับ เจ็ด นะคะ ต้องการหาตัวตั้ง เราก็จะนำ แปด คูณ เจ็ด แปด คูณ เจ็ด เท่ากับเท่าไหร่คะ ห้าสิบหก ดังนั้น ห้าสิบหก หาร แปด เท่ากับ เจ็ดจำนวนใดหารด้วย สี่ เท่ากับ เก้า เนื่องจาก สี่ คูณ เก้า เท่ากับ สี่ คูณ เก้า เท่ากับเท่าไหร่คะ สี่ คูณ เก้า เท่ากับ สามสิบหก ดังนั้น สามสิบหก หาร สี่ เท่ากับ เก้าเจ็ดสิบสอง หารด้วยจำนวนใดเท่ากับ เก้า นะคะ เราก็จะดูว่า เก้า คูณกับจำนวนใดเท่ากับ เจ็ดสิบสอง เก้า คูณด้วย แปด เท่ากับ เจ็ดสิบสอง ดังนั้น เจ็ดสิบสอง หารด้วย แปด เท่ากับ เก้า สี่สิบห้า หารด้วยจำนวนใดเท่ากับห้า เราก็จะดูว่า ห้า คูณกับจำนวนใดเท่ากับ สี่สิบห้า ห้า คูณกับจำนวนใดเท่ากับ สี่สิบห้า นะคะ ก็คือ ห้า คูณ เก้า เท่ากับ สี่สิบห้า ดังนั้น สี่สิบห้า หาร เก้า เท่ากับ ห้า สี่สิบสาม หารด้วยห้า ต้องการหาคำตอบนะคะ เนื่องจาก เราก็จะดูว่า ห้า คูณกับอะไรจะได้ สี่สิบสาม นะคะ ดูว่า ห้า คูณกับอะไรจะได้ สี่สิบสาม มาดูสูตรคูณ ห้า นะคะ ห้า คูณ หนึ่ง เป็น ห้า ห้า คูณ สอง เป็น สิบ ห้า คูณ สาม เป็น สิบห้า ห้า คูณ สี่ เป็น ยี่สิบห้า คูณ ห้า เป็น ยี่สิบห้า ห้า คูณ หก เป็น สามสิบ ห้า คูณ เจ็ด เป็น สามสิบห้า ห้า คูณ แปด เป็น สี่สิบ ห้า คูณ เก้า เป็น สี่สิบห้า อันนี้ดูว่า ห้า คูณอะไรเป็น สี่สิบสาม มีไหมคะ ไม่มี ถ้า ห้า คูณ เก้า มันเป็น สี่สิบห้า มันเกินใช่ไหมคะ มันเกินเราก็ต้องไปดู ห้า คูณ แปด เป็น สี่สิบ ค่ะ นะคะ เราก็จะใช้ ห้า คูณ แปด เพราะว่าถ้า ห้า คูณ เก้า มันเกิน เกินก็คือเกินตัวตั้ง ตัวตั้งแค่ สี่สิบสาม นะคะ เราก็จะใช้ ห้า คูณ แปด ค่ะ ก็จะได้ว่า ห้า คูณ แปด เป็นเท่าไหร่คะ สี่สิบ แต่ตัวตั้งคือ สี่สิบสาม ยังไม่ครบใช่ไหมคะ ห้า คูณ แปด เป็น สี่สิบ อ่ะ ใส่วงเล็บให้ก่อนเลยค่ะ สี่สิบ เราต้องบวกอีกเท่าไหร่คะ จึงจะเป็น สี่สิบสาม สี่สิบ และ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม เราต้องบวกอีก สาม นะคะ จึงจะเท่ากับ สี่สิบสาม ดังนั้น สี่สิบสาม หาร ห้า ก็จะได้เท่าไหร่คะ ห้า คูณกับ แปด ก็จะได้ ได้ แปด เศษก็คือตัวที่บวกค่ะ ก็จะได้เศษ เศษ สาม ดังนั้น สี่สิบสาม หาร ห้า ได้ แปด เศษ สาม ข้อสิบเอ็ดนะคะ ยี่สิบหก หารด้วยสี่ค่ะ เราก็จะดูว่า สี่ คูณอะไรจะได้ ยี่สิบหก ค่ะ สี่ คูณกับจำนวนใดจะได้ ยี่สิบหก นะคะ สี่ คูณหนึ่งเป็น สี่ สี่ คูณสองเป็น แปด สี่ คูณสามเป็น สิบสอง สี่ คูณสี่เป็น สิบหก สี่ คูณห้าเป็น ยี่สิบ สี่ คูณหกเป็น ยี่สิบสี่ สี่ คูณเจ็ดเป็น ยี่สิบแปด ไม่มี สี่ คูณอะไรเป็น ยี่สิบหก เลยค่ะ ถ้า สี่ คูณเจ็ด เป็น ยี่สิบแปด มันเกินใช้ไม่ได้นะคะ เกินก็คือมันเป็น ยี่สิบแปด แต่ตัวตั้งมันแค่ ยี่สิบหก นะคะ ใช้ไม่ได้เราก็จะต้องไปดู สี่ คูณหก ค่ะ เราก็จะใช้ สี่ คูณหก เป็น ยี่สิบสี่ อ่ะ เราก็จะนำ สี่ คูณหก เป็น ยี่สิบสี่ ยังไม่เท่ากับ ยี่สิบหก นะคะ ใส่วงเล็บก่อนเลยค่ะสี่คูณหกเป็น ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ แล้วนับให้ถึง ยี่สิบหก ค่ะ ยี่สิบสี่ แล้ว ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เราก็ต้องบวกด้วย สอง ค่ะ บวก สอง ดังนั้น ยี่สิบหก หาร สี่ ได้ หก เศษก็คือตัวที่เราบวกก็คือเศษ เศษ สอง ค่ะ สิบแปด หารด้วย สาม เราก็จะดูว่า สาม คูณกับอะไรจะเท่ากับ สิบแปด ก็คือ สาม คูณ หก เท่ากับ สิบแปด พอดีเลยนะคะ สาม คูณ หก เท่ากับ สิบแปด แต่ในโจทย์อยากได้เศษใช่ไหมคะ เราก็เขียนให้ได้ค่ะ ก็คือใส่วงเล็บนะคะ สาม คูณ หก เท่ากับ สิบแปด อยู่แล้ว เพราะฉะนั้น สิบแปด บวกอะไรถึงจะเท่ากับ สิบแปด คะ สิบแปด ก็ต้องบวก ศูนย์ ค่ะ สามคูณหกเป็น สิบแปด สิบแปด บวก ศูนย์ ก็เท่ากับ สิบแปด ดังนั้น สิบแปด หาร สาม ได้ หก เศษ เศษ ศูนย์ ค่ะ ก็คือไม่มีเศษนะคะ หรือว่าหารลงตัวนั่นเอง การที่หารแล้วเหลือเศษศูนย์นะคะ เขาเรียกว่าเป็นการหารลงตัว สามสิบห้า หาร หก เราจะดูว่า หก คูณอะไร จะได้ สามสิบห้า โดยการท่องสูตรคูณ หก หก คูณ หนึ่ง เป็น หก หก คูณ สอง เป็น สิบสอง หก คูณ สาม เป็น สิบแปด หก คูณ สี่ เป็น ยี่สิบสี่ หก คูณ ห้า เป็น สามสิบ หก คูณ หก เป็น สามสิบหก หก คูณ หก เป็น สามสิบหก เกินจากตัวตั้ง ตัวตั้งเพียง สามสิบห้า ดังนั้นเราก็จะต้องไปดู หก คูณ ห้า เป็น สามสิบ ก็จะได้ หก คูณ ห้า เป็น สามสิบ สามสิบ แล้วนับไปให้ถึงตัวตั้งก็คือนับไปให้ถึง สามสิบห้า สามสิบ แล้ว สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า ก็ต้องบวกอีก ห้า เราก็จะได้ว่าวงเล็บเปิด หก คูณ ห้า วงเล็บปิด บวก ห้า เท่ากับ สามสิบห้า ดังนั้น สามสิบห้า หาร หก ได้ ห้า เศษก็คือตัวที่นำมาบวกก็คือเศษห้า เขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบ ห้องเรียนมีเก้าอี้ สี่สิบเก้า ตัว จัดเป็นแถวแถวละ เจ็ด ตัว จะจัดเก้าอี้ได้กี่แถวนะคะ มีอยู่ สี่สิบเก้า จัดเป็นแถว แบ่งเท่าๆกันหลายๆ ครั้งต้องทำวิธีหารนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้ว่า สี่สิบเก้า หาร เจ็ด สี่สิบเก้า หาร เจ็ด เราก็จะท่องสูตรคูณ เจ็ด นะคะ ว่า เจ็ด คูณอะไรจะได้ สี่สิบเก้า เจ็ด คูณ หนึ่ง เป็น เจ็ด เจ็ด คูณ สอง เป็น สิบสี่ เจ็ด คูณ สาม เป็น ยี่สิบเอ็ด เจ็ด คูณ สี่ เป็น ยี่สิบแปด เจ็ด คูณ ห้า เป็น สามสิบห้า เจ็ด คูณ หก เป็น สี่สิบสอง เจ็ด คูณ เจ็ด เป็น สี่สิบเก้า เจ็ด คูณ เจ็ด เป็น สี่สิบเก้า ตอบจะจัดเก้าอี้ได้ เจ็ด แถว เขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบ แม่มีมะนาว ยี่สิบสี่ ผล จัดใส่ถุง สี่ ถุง ถุงละเท่าๆกัน แม่จัดมะนาวได้ถุงละกี่ผลนะคะ มีอยู่ ยี่สิบสี่ จัดใส่ถุงแบ่งเท่าๆกันหลายๆ ครั้ง ต้องทำวิธีหาร ประโยคสัญลักษณ์ต้องนำจำนวนที่มากกว่าเป็นตัวตั้ง ก็ได้ว่า ยี่สิบสี่ หารด้วย สี่ นะคะ ตัวหาร สี่ เราก็จะท่องสูตรคูณ สี่ ว่า สี่ คูณอะไรจะเท่ากับ ยี่สิบสี่ นะคะ สี่คูณหนึ่งเป็น สี่ สี่คูณสองเป็น แปด สี่คูณสามเป็น สิบสอง สี่คูณสี่เป็น สิบหก สี่คูณห้าเป็น ยี่สิบ สี่คูณหกเป็น ยี่สิบสี่ สี่คูณหกเป็น ยี่สิบสี่ ใช่ไหมคะ ก็จะตอบได้ว่า แม่จัดมะนาวได้ถุงละ หก ผล เขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบ ร้านค้ามีกุหลาบ ห้าสิบเจ็ด ดอก จัดเป็นช่อ ช่อละ แปด ดอก ร้านค้าจัดกุหลาบได้กี่ช่อ และเหลือกุหลาบกี่ดอกนะคะ มีอยู่ ห้าสิบเจ็ด จัดเป็นช่อ ช่อละ แปด นะคะ แบ่งเท่าๆกันหลายๆ ครั้ง ต้องทำวิธีหาร ประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้ว่า ห้าสิบเจ็ด หารด้วย แปด ค่ะ ท่องสูตรคูณ แปด อะไร ไม่เกิน ห้าสิบเจ็ด นะคะ แปดคูณหนึ่งเป็น แปด แปดคูณสองเป็น สิบหก แปดคูณสามเป็น ยี่สิบสี่ แปดคูณสี่เป็น สามสิบสอง แปดคูณห้าเป็น สี่สิบ แปดคูณหกเป็น สี่สิบแปด แปดคูณเจ็ดเป็น ห้าสิบหก นะคะ แปดคูณเจ็ด เป็น ห้าสิบหก ก็จะได้ว่า ร้านค้าจัดกุหลาบได้ เจ็ด ช่อ แปดคูณเจ็ดเป็น ห้าสิบหก ห้าสิบหก แล้วนับต่อไปให้ถึง ห้าสิบเจ็ด ค่ะ ห้าสิบหก แล้ว ห้าสิบเจ็ด เท่าไหร่คะ หนึ่ง ก็จะได้ว่า และเหลือกุหลาบ หนึ่ง ดอก เขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบ ยายมีขนม ยี่สิบหก ชิ้น แบ่งให้หลาน สาม คน คนละเท่าๆกัน หลานได้ขนมคนละกี่ชิ้น และยายเหลือขนมกี่ชิ้นนะคะ มีอยู่แบ่งเท่าๆกันหลายๆ ครั้งต้องทำวิธีหาร ประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้ว่า ยี่สิบหก หารด้วย สาม เราก็ต้องท่องสูตรคูณ สาม นะคะ ว่า สาม คูณอะไร ไม่เกิน ยี่สิบหก สามคูณหนึ่งเป็น สาม สามคูณสองเป็น หก สามคูณสามเป็น เก้า สามคูณสี่เป็น สิบสอง สามคูณห้าเป็น สิบห้า สามคูณหกเป็น สิบแปด สามคูณเจ็ดเป็น ยี่สิบเอ็ด สามคูณแปดเป็น ยี่สิบสี่ นะคะ สามคูณแปดเป็น ยี่สิบสี่ ก็จะได้ว่า หลานได้ขนมคนละ แปด ชิ้น สามคูณแปดเป็น ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ แล้วนับให้ถึง ยี่สิบหก ค่ะ ยี่สิบสี่ แล้ว ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เท่าไหร่คะ สอง ก็จะตอบว่า และยายเหลือขนม สอง ชิ้น